สบายดี สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็พบช่อง
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้เนาะทุกคนเป็นแบบตอนแบบเศร้าๆเนาะฝน <laughs> หาจะตกว่างนึงแล้วก็ตอนนี้ยังฟ้าครึ้มอยู่น้องดิมอันว่าสิไปกินข้าวอยู่โรงเรียนตอนแลงพอดีอันเลิกเรียนตอนแลงแล้วสิซื้อเค้กมาวันเกิดน้องปานเนาะ
แม่
เพราะว่ามื้อนี้มันวันเกิดน้องปานดาวเนาะ
แม่แล้วทุกคน
เพราะทุกคนอันฝนตกมื้อเช้านี่เป็นตาย้านเนาะแต่ส่วนอันตอนนี้มันพอดลงหน่อยนึงแล้วก็มึงจังไหนก็คือสิตกอีกเลยทุกคน
แม่เพราะฟ้าครึ้มแฮง
แมนโอเคทุกคนสั้นก็เดี๋ยวเลิกเรียนตอนแลงน้องดิมสิท้ายตอนไปซื้อเค้กนะคะ ทุกคนโอเคทุกคนเจอกันอยู่ อันห้างขายเค้กกันเลย วันนี้เลือกโรงเรียนเนาะเป็นวันเกิดน้องปานดาว แล้วก็จะไปเลือกเค้กนะคะ ทุกคนเพื่อไปให้น้องปานมื้อแลงนี่
อันเค้กนะทุกคน
ตัวไหนอันเค้ก
ตัวเดือ35
นี่เค้กสิ
มีตัวเดือได้35อันนี้ก็35อันนี้เดี๋ยว35คือกันเนาะ
ตู้อันแถวนี้มัน35หมดว่ะ
ตัวนี้ก็35แม่
อืม
ค่านี้ก็35หมดเนาะ
เบิ่งหางานเตสันตัวนี้
ค่านี้35
ค่านี้ขึ้นไป
เนาะ
เอาตัวไหน
ดีเนาะ
ตัวไหนดีอ่ะนี่บอกช็อกโกแลต
บอกช็อกโกแลตขมกว่าตอนนั้น
คือ นี่บอกสีเขียวๆนี่น่าจะใช่
ตัวนี่บอกมันมีสามสี
เส้นหมี่
มาม่า
จะเอาตัวไหนนะนี่บ่ละนี่นะตัวนี้วะ
อันนี้ก็35คือ
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้วะละตัวไหน
ก่อน
เอาเนี้ย ครบรอบ6 ปีตัวไหน
ตัวนี้
เอ้ยตัวนี้นะมันก็งามนะตัวนี้นะ
นี่
เออ
ตัวนี้บอกมันมีแบบสามสี
เอาตัวนี้
ตัวนี้วะ
อืม เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ตัวนี้
เอาตัวนี้ ให้เพื่อนเอาออกมาให้
เออเออไข่ตูให้เขานะคะทุกคน
เค้กไม่ได้เขียนชื่อน้องปานดาวเลยน้องปานดาว
ปานดาว
เขียนอะปานดาวนี่อันนี้น้องปานดาว
นี่ทุกคนสี
ปานดาวครบรอบ6 ปีเด้อ
นี่ทุกคนนี่คือเบบี้คิตตันเลยน้อย
เขียนชื่อเลยปานดาว น้องปานดาวครบฮอบ 6 ปี
โอเค แล้วก็นะทุกคน
ຂຽນຊື່ ປານດາວ.
ดาว
ຊື່
ອາຍຸ 6 ปีเนาะ
ຄົບຮອບ 6 ปี
ເປັນຄົບຮອບອີກຫວາ?
ຄົບຮອບ 6 ปี
ພໍແລ້ວ ເສຍແລ້ວ ເສຍ 6 ปี
ເປັນ 6 ปีກໍໄດ້ເນາະ. ກົດລົງໃນເອື້ອຍເພິ່ນຂຽນໜັງສືງາມໆ.
ໄປໄດ້ ໄປເອົາເງິນມານຳແມ່ ແມ່ຢູ່ຫັ້ນ ໄປ ແລ່ນໄປ. ພໍ เทปติดด้วย
ຈ່າຍເງິນໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ.
35 ทอน 15 ติดเทป เทปใส่
25.
35 25 ອີກ.
35 ทอน 25.
15 ทอน 15.
ຮະ?
ทอน 15. นี่ทำใส่กล่องแล้วนะคะทุกคน ທຸກຄົນ ໄດ້ເຄ້ກແລ້ວເນາະ ວັນນີ້ກໍຊິໄປໃຫ້ນ້ອງປານ.
ເບິ່ງທາງກ່ອນ.
ຂ້າມທາງ ຂ້າມທາງໄປ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຊິອອກເດີນທາງ. ປ້າ ມືດຂະໜາດ ເຮືອນນ້ອງດີມ ເຄ້ກເກືອບຊິບໍ່ເຫັນເລີຍ. ຂີ່ລົດຈັກໄປເນາະ ແມ່ເວີນພາໄປ.
ເກືອບຢູ່ໃສ?
ນີ້ທາງໄປ ເລີ່ມມືດຕື້ໆ ແບບວັນເກີດອັນປະເທດລາວເນາະ ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນ ເອີຍ ຢູ່ບ້ານອັນແບບເພິ່ນເຮັດ ສະເພາະເພິ່ນເຮັດຕອນຄ່ຳເນາະທຸກຄົນ. ແທ້ຊິເຮັດຕອນແຈ້ງກໍເຮັດໄດ້ ແຕ່ແບບອັນສະດວກຍາມໃດເຮັດຍາມນັ້ນເນາະແມ່ເນາະ.
ສ່ວນຫຼາຍບ້ານນ້ອງດາມັກຕອນຄ່ຳເລີຍ ແຕ່ຢູ່ບ້ານອື່ນນ້ອງດາກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະທຸກຄົນ.
ໂອເຄ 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 ທຸກຄົນ ດຽວໄປເຈີກັນຢູ່ເຮືອນອັນນ້ອງປານດາວກັນເລີຍເນາະ. ເຄ້ກກໍຖືມາແລ້ວ.
ໂອເຄ ທຸກຄົນ ໄປເຈີກັນຢູ່ເຮືອນນ້ອງປານກັນເລີຍ.
ໂອ້ຍ ຂີ້ຕົມ ຂີ້ຕົມ. ນີ້ທຸກຄົນ ວັນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນນ້ອງປານກັນແລ້ວເນາະ ນີ້.
ໂອ້ ລົດເຍອະມາກ. ໂອ້ຍ ແມ່ເວີນກໍຈະເຂົ້າໄປໃນ
อ๋อตัด อ๋อโคหัวน้องดา เค้กเค้ก ไปให้ปาน ปานน่าจะอยู่ถึง
นี่น้องปาน
ปานถึงเฮือน
นี่ปานดาว
อ๋อไปไปนี่น้องปาน โอ้นถึงปะ โอ้ยเดี๋ยวนี้เสีย ไปไปไป
ปาน
ชิ เพื่อจะเป็นพาเข้าน้อย
มันดาว
พูดเจ้าของมันเกิด
ๆของมันเกิดพี่ดาโอเคไปให้น้องปาน
อ่ะปานดาวเค้ก
ขอบใจแม่แม่ลูก
Happy birthday เด้อ อันนี้ซีแมนพักเข้ามัดแขนเนาะมันเนาะผูกแขน มื้อนี้น้องป่านงามงาม นี่ทุกคนซีแมนพาเข้า เงินสมรส
เข้าตรงควัน
ใช่เลย
เอ็นแบบนี้น่ะ
มาเป็นตัวให้
กินเลย อย่างนี้ เอาเธอได้ เอาเข้าจะได้แล้วนะ ไอ้เป่าได้ปิดข้าไอ้เป่าได้
อยู่ดีมีแฮง
แม่มาแม่มัดแขนอะไรลูกนะ
ตั้งแต่นี้ต่อไป
อยู่กัน
ให้แม่ดีให้อยู่ดีมีสุขกินเย็น
เจ็บจะได้คนไข้จะมี
เจ็บไข้ได้ป่วยให้พญาโลคาเฮอส่วงเฮอเสาเลยลาเนอ อ่ะใหญ่เฮอสู้พ่อเพียงแม่ เปล่าก็ได้เอาข้าใกล้จะ
มัดแขน
เอาข้าเอาติดเอาข้าเลยว่าเอาข้า เอาจับเอาจับเอาเข้าควัน
คนแล้วมาคนนอก
บอก จับเอาต้อนลูกจับเอาต้อนขาไก่
บลา
กำไว้
ดึงเอาเอ้ยเอาพี่เลยบลาเนอตั้งแต่นี้ต่อไป
จับบึ้ง
เอานมบ่
คนกำ
น่าจะเอานมมา เอา เอาเลย
มานี้พี่
มีไข่ตัวไก่มีไข่
คนละห้ามคนมา
ทูเด้ทู
มาก่อนเลย
บัดนี้นะ
ไปดอนกลางคำที่ แบบนี้แบบไหนก็คือ
มัดแขน
เอาลาก่อนเอา
เค้กชิมัดแขนได้พันดาวเด้อ
พอเพียงแม่แก่สิตา
เอาลาน่ะ
ดิโดเด้เนาะ
เอาเด้อ
เอายิบก็มันกินได้เดียวย่า
เพื่อนมันจะไปกินได้ใช่ไหม เอามาละ
นึ่งเด้อ เด้อ
มาละห้างคนป่าแล้วมาห้างแก่มาละ
อยู่ดีมีแฮง
เด้อ
ยืน
เป็นสาว
มัดแขนเค้กชิมัดแขนได้พันดาวเด้อ
เอาเอาลาน่ะ
พอเพียงแม่แก่สิตา ดิโดเด้เนาะ
เอาเด้อ
เอายิบก็มันกินได้เดียวย่า
เพื่อนมันจะไปกินได้ใช่ไหม
ได้รางวัลหนึ่งเด้อ เด้อ
มาลาห้างคนป่าแล้วมาห้างแก่มาลา
อยู่ดีมีแฮง
เด้อ
ยืน
เป็นสาว
มัดแขน
เอา จับไว้ จับไว้ลูก เอาไปย่าง
มือเดียวนะ ก้อนเดียว
จับกัน ตัวเดียว จับ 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 จับไป ตัวเดียวจับไป
ได้คำเด้อ มาพี่แม่ลูก มาพี่แม่ มา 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 น้องไหม มาแม่ มาแม่ มาแม่ลูก
กินอิ่มกินเต็มแล้วบ่ บัดนี้นะเนาะ
บ่หย่อ กินได้กินบ่ได้จะค่อยวาง บัดนี้นะ
กุ้มปีหน้าฟ้าเมื่อปีหือพุ้นเด้อ กินทางตักอยู่เนอ กินทางเตออยู่ท้อง ไส้งองแงงอันอยู่เนอภูมิ บัดนี้นะ แล้วทั่วรั่วดี ได้บ่เฮอเว้าความหลัง บ่เฮอจางความเก่า ได้ขอควรแถมยิ่งนะ เฮอได้แต่อันดี เฮอมีแต่อันโชค นอนหลับเฮอได้เงินหมื่น นอนตื่นเฮอได้เงินแสน แหวนมือเฮอได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายอย่ามาผ่านได้ ขอเฮอฮั่งเฮอมีเด้อ เฮอรับเฮอได้เด้อ
เก่งเก่งได้เด้อ งาม คือแจ้งคือดาว คือขาวคือฟ้าเด้อ
นับหาย นับหาย นับชื่อ นับช่วงได้บัดนี้นะ แล้วทั่วรั่วดีแล้วได้บัดนี้นะ
ไปเทียนแล้วก็สิเป่า
มา มาพี่แม่เด็กๆ มาอยู่หลายคนพี่ลูก มาพี่ ฟ้าว เป่า บ่ฟ้าว นั่งลูก นั่งลง
มา
เลย หนึ่ง สอง สาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าเลย เป่านำกัน
เอาเป่า เป่าเบียร์
เป่าเบียร์ ลูกนี่นะ แฮงเด้อลูก
อายุ 6 ปี
เซ็งได้เด้อลูกเด้อ
ตัวนี้แม่นดีมเอามาตัวนี้นะ
อันนี้ของไอ้ดีมเอามาเนาะ อันนั้นของไอ้บอล
สีเหลืองๆ นี่มัน บอล อันนั้นบอลเลือกให้เองเลยได้ขนาด
โอ้ งามขนาด
บอลเลือกให้
ตัวนี้
อ้าว โหได้แล้ว
อ้าว
ไอ้บิว บิว เห็นแล้ว หาดิวเลย หาดิวเลย
เห็นแล้ว ไปปาดปันเดียวบัดนี้นะ
กิน กิน
นี่เพิ่นสิเอาใบตองนี่ มีลูกชิ้น ลาบ เค้ก คนเมนูอาหารสิมีลูกชิ้น แกง ลาบ แล้วก็แจ่ว ของวันเกิด ปานกินได้บ่แจ่วหั่น โอเคทุกคน ประมาณนี้เนาะ นี่ มีคนมีเข้ามา เพิ่นยังบ่เอามาเนาะ นี่ขั่วผัก ลูกชิ้น แกง แล้วก็ลาบนะคะทุกคน น้ำแจ่ว ข้าวเหนียว ทุกคน ตอนนี้ก็กินที่เรียบร้อยแล้ว ก็เมี้ยนแล้วเนาะ โอเค โอเคทุกคน วันนี้น้องดรีมกับน้องดาก็ได้ไปวันเกิดน้องปานดาวมาแล้วนะคะ แบบอันคนเพิ่นก็บ่ได้ชวนหลายเนาะ เพราะว่าอันย้าน <coughs> โควิดเด้เนาะ ชวนแต่อันผู้สนิทเนาะว่าเนาะ โอเคทุกคน คลิปนี้น้องดรีมกับน้องดาก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดรีมกับน้องดาจากต้นจนจบ จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดรีมกับน้องดาในคลิปต่อๆ ไป
และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากน้องดรีมน้องดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ